สวัสดีครับเดี๋ยวพี่อาร์นะครับผมแล้วนี้เราก็อยู่กับเกม battlepillars เองนะครับ ใน EP นี้ก็คงจะได้ไปสู้กับเจ้าแฟรงเกนพิลล่าสักทีนะครับ เราก็จะเริ่มจากภารกิจที่ 6 นั่นเอง อยากลองเล่นปืนไฟนี่ดูจัง ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จัดไป อัพไปอีก1เวล จัดไปเลเวล2ก็คงพอแล้วมั้ง แล้วก็เพิ่มช่องนี้ไปอีก1ช่อง เพื่อให้ใส่ได้หลากหลายมากขึ้น จัดปืนไฟไป มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากการอัพใบไม้ก่อน เอาหนอนธรรมดา test ไปลองยิงปืนไฟก่อนนะครับ ไปละหนอนนักเลงของเรา ไม่ได้เปลี่ยน skin สักทีใช้ skin นักเลงกับพี่อาร์มชอบไหม skin นี้นะครับ มันแลฮาดี อู้ทำ damage ได้ดีพอสมควร เฮ้ย ใช้ได้นะเนี่ย เอาเป็นไฟ โบเวอร์ heal และขาไปแบบนี้ดูครับ ของเขาเป็นไอ้นี่นะครับ ของเขามาเป็นยางไม้นะครับ ของเรานี่ล่อปืนไฟเลยทีเดียว stun กลับหลังไป ลองเอาไฟไปอีก แบบนี้ส่งไปครับ โอ้ยตัวเดียวของเราก็สามารถยันเขาได้เป็นอย่างดีเลยนะ อ๋อมาอีกแล้วครับ แมงหวี่แมงวัน แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นี่เป็นไงล่ะ ปืนไฟเราโหด ไฟปืนใหญ่ ขาแล้วก็ฮีล ไว้หลังๆเขามากันเยอะแฮะ ปืนใหญ่เขา4กระบอกไอ้3กระบอกครับ อ้อม1กระบอกกับ2กระบอกนี่นะ ไฟ ลม ฮีล2ละขาไปครับ ไฟ ลม ฮีล2ละขา เขาเริ่มรวมตัวกันแล้วนะ ตอนนี้นะครับ แต่ว่าเรามีฮีลไง เรามีฮีลเลือดครับ ไม่ต้องกลัว โอ้โห ปืนไฟโหดว่ะ เอ้ยว่าล็อกว่า missile launcher นี่เขาโกงแล้วนะ เหมือนปืนไฟจะโกงกว่า missile launcher หรือเปล่า ไปคราวนี้ลองเอาไฟ2กระบอกดูบ้างครับ ทำ damage ก็เป็นกลุ่มนะ แล้วก็ damage ก็ใช้ได้นะครับ โอ้โห ลองไฟ3กระบอกดิ ไปเลยยาวๆครับโอ้ยไฟ2กระบอกโหดว่ะ มาถึงนี่แล้วครับ แต่ถ้าเราติดฮิลเขาให้เยอะๆกว่านี้นะ มันก็ยิ่งโหดกว่านี้ใช่ไหม ไฟ3กระบอกมาแล้วครับไอ ตัวไฟ3กระบอก ของเขามีเป่าลมกับหลังแต่เราไม่มีเป่า เราเป่าแต่ไฟอย่างเดียว ไฟ vs ลมแบบนี้เหรอ เอาเป็นไฟ2กระบอกก็พอละมั้ง แล้วก็ส่งพวก missile ไปบ้างครับคราวนี้ missile ปืนใหญ่ส่งไปบ้าง โอ้คราวนี้เราทะลวงกันแบบ ทะลุไปเลยครับ ไม่มีใครหยุดยั้งได้ พอมี missile launcher บวกไฟเงี้ย เฮ้ย โอ้โห มันประชิดตัวเราแล้ว ระวังให้ดี เขาก็โหดนะครับ ไฟของเรานี่ต้องเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ทำ damage แบบรวดเร็ว เข้าเข้าออกออก เข้าเร็วออกเร็วอะไรอย่างงี้ ปืนใหญ่ก็แทงให้ ไปละ ปืนไฟเราไปละ พลปืนไฟของเรา ของเขามีเป่าลม stun เรากลับหลังเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร โอ้โห ไอ้หนามนี่อย่างเยอะอะ ไอ้เขาหญ้าเจ้าชู้ หนามหญ้าเจ้าชู้ เดินไปนี่ก็โดน damage หนักเหมือนกันนะครับ โอ้โห ตกอยู่ตามพื้น มันเป็นการป้องกันที่โหดมากเลย เป็นประการป้องกันที่ดีมากครับ ทำยังไงถึงจะทะลวงผ่านไอ้หนามที่ตกอยู่ตามพื้นนี่เข้าไปได้ มันต้องมีหน่วยกล้าตายสักคนหนึ่งอะเข้าไปนะ น่ะ หน่วยกล้าตายเราเข้าไปละ ตายจริงๆด้วย ไม่ใช่กล้าตายธรรมดา แต่ missile launcher เรายิงถึงไง ทำให้เราไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรเท่าไหร่ เรียบร้อย เราก็ต้องหาวิธีใช้ไฟให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง ไฟกับโบเวอร์นี่โอเคมาก ลองใหม่ลองใหม่ คราวที่แล้วนี่เหมือนกับว่าเราเป็นการ test นะครับ ว่าไฟมันโหดแค่ไหน ปืนไฟไปอีก จัดไป นี่แหละไปเดียวๆก่อน ของเขามาเป็นปืนใหญ่นะครับ ไฟมันไม่ได้ heal อยู่แล้วล่ะเนาะ มันเป็นแนวหน้าแบบนี้ มันค่อนข้างจะไม่ได้แทงอะไร แต่เป็นตัวที่ทำ damage เข้าเร็วออกเร็ว นะโอ้โห ของเขาตายเพียบเลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป heal อะไรมัน ขอแค่ทำ damage ใส่ก็พอแล้ว ขอให้ทำ damage ได้ไวๆก็พอ ของเขามีมาเป็นหนาม โยนหนามใส่เราได้ด้วยว่ะ เออ นั่นแหละ โอ้โห หนึ่งตัวปราบถึง3 พี่เขาโหดจริงๆ แต่ว่าเราจะโดนแมงหวี่แมงวันกัดเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่งไป หนอนไฟ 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 แล้วหนอนไฟ ส่งไป4ตัว แล้วก็ missile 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 พอปืนไฟอยู่ด้วยกันเยอะๆ แล้วมันก็จะโอเค มันจะค่อนข้าง OP แต่ถ้าเกิดเป็นหนอนไฟ2ขาเนี่ยมันก็จะวิ่งเร็วมาก เติมกำลังกันได้แบบรวดเร็ว ไม่หยุดยั้งครับ นี่แหละ ข้างหลังก็เป็น missile ไป ข้างหน้าก็เป็นหนอนไฟไป แป๊บเดียวเขาก็ล้างบางหนอนไฟเราได้เกือบหมดแล้วเมื่อกี้นี้ หายเป็นแถว ถึงแม้ว่าจะทำ damage ได้ดีแต่ก็เปราะ เพราะว่ามันจะไปเจอไอ้หญ้าเจ้าชู้ที่อยู่หน้าฐานเขาอะ แต่ไม่เป็นไร เราส่งกำลังได้ไวอยู่แล้วครับ ปืนเขาก็ยิงไม่ถึงเรามั้ง เหมือนกับว่า missile launcher เราแทบจะไม่โดน damage อะไรเลยนะครับ จากป้อมปืนเขานะ น่าจะจบ เรียบร้อย ไฟมัน OP ไปไหมเนี่ย เหมือนโกงๆหน่อยๆเลยเนาะ เพราะว่าไฟมันโหดนะครับ โดนซุ่มโจมตี เอาอีกแล้วเหรอ ซุ่มโจมตีอีกแล้ว หน่วยส่งเสบียงใบไม้ของเราเนี่ย ถูกตัดขาดออกจากกองทัพของพวกเรา เราถูกขวางไว้อยู่ในดินแดนของศัตรู สร้างกองกำลังและทะลวงฝ่าออกไป ไม่มีปัญหา มากันแต่ปืนใหญ่ใช่ไหม จัดไปครับ เพียงแค่นี้เราก็น่าจะชนะแล้วล่ะ ไปแบบนี้ครับ เรามีฮิวนะเพื่อน ธรรมดาที่ไหน ของเรายังไงก็ยิงไกลกว่าหน่อยๆนะครับ แต่ปืนใหญ่เขา เมื่อกี้มีมาเป็นยางไม้ด้วยว่ะ สวยแล้วครับผมทีนี้ เหลือแค่หนอนขบวนใหญ่เราขบวนเดียว ซึ่งมีฮิวอยู่3ตัว มีหอยทากคอยรักษาอยู่3ตัว ซึ่ง เจอกับปราการด่านสุดท้ายของเขา ปืนใหญ่6กระบอก ไหวไหม มันโจมตีกันทีละตัว เป็นการดวลเดี่ยวแบบนี้เหรอ ทำไมไม่มาโจมตีเราพร้อมกันครับ ดูถูกเรามากเกินไปแล้วเพื่อน ไล่ตัวสุดท้ายมันนี้ <laughs> กว่าจะมาโจมตีเรา กว่าจะรู้ตัวว่าเรามาโจมตี เฮ้ย อะไรกันเนี่ย จบไปครับ ไม่ยาก ไม่ยาก missile มันโกงเนาะ เหมือน EP นี้พี่อาร์มจะใช้แต่อาวุธโกงๆ ภารกิจก่อนที่เราจะเจอบอสเนี่ย ปกติจะมีเซอร์ไพรส์ เขาจะมีอาวุธรุนแรงมาใช้กับเรา ไอ้เราก็ว่าเขาจะใช้อาวุธรุนแรงกับเรา ที่ไหนได้มาเป็นปืนใหญ่เกาะ แล้วก็เป็น <laughs> ไอ้เม็ดหญ้าเจ้าชู้ <laughs> เม็ดหนาม แต่มันก็โหดอยู่นะ ถ้าเราไม่ระวังเนี่ย เราอาจจะแพ้ได้นะครับ missile missile ตัวแท้งไปแล้วก็ตามด้วย missile เป่ามันไป ปืนใหญ่เขามีระยะเวลา cooldown ที่ค่อนข้างนาน ถ้าเราสามารถเอาหอยทากไปคอย heal ได้ เราก็น่าจะสามารถ ต้านทานการบุกเขาได้ โอเคครับ ประมาณนี้ ใช้ได้ใช้ได้ ถ้าเรามี heal อยู่เราไม่ต้องกลัวแมงหวี่แมงวัน เพราะแมงหวี่แมงวันไม่น่าจะทำ damage ทันเรานะ เรามี heal ตั้ง3ตัวเนี่ย เขาเรียกว่าโคตร heal แต่ไอ้หญ้าเจ้าชู้เม็ดหญ้าเม็ดหนามที่อยู่กับพื้นเนี่ย อันเนี้ยไม่แน่ เราก็เริ่มตายกันไปบ้างแล้วนะครับ โอ้โห หายกันไปหมดครับผม missile launcher ของเรา เรียกได้ว่าต้องสร้างต้องปลูกต้องฝังกันมาใหม่เลย ไม่เป็นไร ค่อยๆเอาไปก็ได้ missile launcher สัก4กระบอก ไปกันแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ไปกันเป็นขบวนยาวเราจะได้ก่อเพิ่ม เป็นโบนัส skin ของ skin นักเลงเขานะครับ ทีนี้เราก็บุกมาถึงหน้าบ้านเขาแล้ว หนอนแท้งหนอนไฟของเราก็พยายาม โอ้โห พยายามแท้งยังไงก็ไม่อยู่แฮะ มาแล้วครับ หนอน missile ของเรา ขบวนยาว4ปล้องลวด พร้อมกับหนอนแท้งของเรา หนอนไฟแท้ง แมงหวี่แมงวันมันก็มากัดเราเนาะ เรา ตัวแท้งของเราแท้งอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยอยู่ โอ้โห ตัวแท้งเราแท้งอยู่ครับ จัดว่าแจม เอาละเราเริ่มยิงบ้านเขาละ missile เริ่มยิงบ้านเขาแล้ว เขาไม่สามารถที่จะฆ่าตัวแท้งเราได้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ยิงฟรีด้วย missile launcher นะครับ แล้วก็ไอ้หนามที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยมันไม่ทำ damage เราเพราะเราเดินไปไม่ถึง โธ่อะไรกันเนี่ย ทีนี้ก็ด่านบอสแล้วนะครับ เอาละครับผม ภารกิจที่ 10 เราต้องจัดการกับกองทัพเขาก่อนที่จะได้เจอกับเจ้า แฟรงเกนพิลล่านั่นเอง เราจะมาดูกันว่าเขาจะเป็นรูปลักษณ์แบบไหน เป็นตัวยังไงโจมตีแบบไหนนะครับ มาแล้วครับ มันคืออะไรวะน่ะ ลมยางไม้แล้วก็หนามนั่นเอง ไฟโบเวอร์ heal 3ขา1ไปครับ ไฟโบเวอร์ heal 3ขา1ไฟโบเวอร์ heal 3ขา1โอเค ไปกันแบบนี้ดูซิจะเป็นยังไง เราจะ heal กันได้ขนาดไหนครับ มีปืนไฟก็ดีอยู่แล้ว ก็เอาเป็นปืนใหญ่2 heal 3ขา1ไปด้วย มันจะลงท้ายด้วยขา1เสมอ ปืนใหญ่2 heal 3ขา1มันจะต้องมี heal เข้ามาเกี่ยวข้อง3ตัวเสมอนะครับ missile โบเวอร์ heal 3ขา1แล้ว missile จะใส่โบเวอร์ทำไมวะ เราก็ลืมคิดนะครับ ไฟโบเวอร์ heal 3ขา1แล้วก็ missile heal 4ขา1ถ้าเป็น missile ก็ heal 4ได้เนาะ แบบนี้ครับคำถามคือมันจะมีไอ้หญ้าพวกนี้มีหนามพวกนี้อยู่หน้าบ้านเพียบเลยหน้าบ้านมันนะ เราจะทะลวงเข้าไปได้ยังไง เพราะว่า เชื่อเหลือเกินว่าเราจะต้องมีการตายกันเกิดขึ้นบ้างล่ะครับ เนี่ยเพียบเลยหนามเพียบเลยงั้นเอาตัวนี้ไป speed ครับผม อันนี้คือตัวกวาดหนาม ปัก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  <laughs> ตัวกวาดหนามเฮ้ยได้ผลป่ะ ใช่ มันเป็นตัวกวาดหนามจริงๆนะ หน้าที่เขาก็คือกวาดหนามด้านหน้าโอ้โหแล้วมันไปเดินโดนหนามทำไมครับ มาละแฟรงเกนพิลล่าครับ ไฟ ลม ฮิว3ขา1เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับ อะไรครับเมื่อกี้ สายฟ้า หายหมด ไฟ ฮิว3ขา2ไปครับไฟฮิว3ขา2ไป จะทำ damage ใส่มันยังไงวะเนี่ย เอาละ มันช็อตสายฟ้าใส่เราครับ เราจะรับได้แค่ไหน ตายทั้งฉาก บ้าไปแล้วปืนใหญ่2ขา1ไปก่อนฆ่าไอ้แมงวีนี่วีแมงวันอะไรของมันเนี่ยไอ้ตัวอะไรเนี่ยแมงมุมเหรอ ฆ่าแมงมุมก่อนโอเค โอ้โห งั้นต้องเป็นกองกำลังที่วิ่งเร็วครับ ต้องวิ่งเร็วอ่ะต้องวิ่งเร็วจริงๆอ่ะ เพราะว่าเขาจะปล่อยสายฟ้าใส่เรา เอาอีกแล้วครับ สายฟ้ามาอีกแล้ว เนี่ยจังหวะแบบเนี้ย ต้องฆ่าเขาให้ได้ ไปครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนอนด่วน มันจะปล่อยสายฟ้ามาอีกไหม ยังไม่ปล่อย ปล่อยมาแล้ว ปล่อยมาแล้ว แล้วเราก็ พอตายปุ๊บเราไปเลยครับ เนี่ยเป็นหนอนด่วนๆแบบนี้ต้องไปแบบนี้ครับ ใช้เงินน้อยแต่ว่าไปถึงตัวมันเร็ว เอาละ ตอนนี้เราก็ได้เวลาทำ damage แต่ทำได้ไม่ทันไรมันก็พังเราไป เรามันเป็นตัววิ่งช้าไง ไอ้หนอนนักเลงของเราเนี่ยมันวิ่งช้านะครับ มาถึงหน้าบ้านเราละ พอฟ้าผ่าปุ๊บเราส่งไปเลยครับ แบบนี้ แล้วก็ส่งตัว sweep ไปด้วย เอาไปกวาดพวกแมงหวี่แมงวัน แมงมุมพวกนี้ ไฟเราเอาไว้ sweep อย่างเดียว โหแล้วเราจะชนะมันไหมเนี่ย ไป sweep มัน sweep เพื่อให้ missile เราได้ยิงนะครับ มันใกล้ถึงบ้านเราแล้วนะเนี่ย ใช้ลมก็ไม่ได้นะครับ ใช้ blower เป่าก็ไม่ได้ ตายหมด สวยละ ชนะยังไงเนี่ย โอเคฆ่ามันไป เรามีพลังอะไรใช้มั่ง สหายนก โอเค สหายนก ขี้ลงมาเออนั่นแหละ สหายนกสุดยอด ต้องไฟออกมาแล้วครับ ไฟ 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 แล้วก็ไฟ สายฟ้าเขาโจมตีเป็น damage เอ้ย damage เป็น area ไหม ไม่ area ว่ะ ถ้าไม่ area เราน่าจะพอมีทางสู้อยู่ แต่มันกัดเราเป็น area ว่ะ โอ้โห สาหัสครับ ไฟ โอ้โห หายหมด เจ้าช่วย เป่ามัน เป่ามัน เอาล่ะทีนี้ เฮ้ย ชนะพอดี โอ้โห เกือบ ดีนะเราได้สหายนกมาช่วยนะครับ <laughs> เฮ้ยต้องงัดสหายนกมาช่วยอ่ะ ได้ skin ใหม่เป็น skin spooky นะครับ skin หลอน skin ผีนั่นเอง แล้วก็เราจะได้เล่นในเนื้อเรื่องเจลาดีน the Scrap Queen Junkyard นะครับราชินีเจลาดีนนั่นเอง ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นหนอนหรือแมลงแบบไหน แต่ว่าก็ต้องไว้ในโอกาสถัดไปนะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์มCatZGamer และเกม battlepillars ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม